หลายคนบ่นนะโยม ว่าเมื่อตอนเล็กๆพ่อแม่เขาเลี้ยงเรามาไม่เคยให้ลำบากเลย แต่เวลาทำไมโตขึ้นมาเลี้ยงตัวเอง มันลำบากเหลือเกิน ก็ลองให้นึกถึงว่าตอนที่พ่อแม่เขาเลี้ยงเรา เราก็ยังไม่เคยไปรู้อารมณ์ของเขา บางเรื่องที่เราไม่เคยได้ยิน ที่เขาพูดถึงเรื่องหนี้สิน ที่เขาจะต้องบริหาร แต่ด้วยความเป็นเด็กนะเราก็แค่ได้กินได้ใช้ได้หลับได้นอนได้เที่ยวได้เล่นได้สนุกสนานแบมือขอก็ตั้งความหวังว่าต้องได้ ไม่เคยเป็นคนผลิตเงิน ก็เลยไม่รู้ว่าเงินมันไม่ได้เสกมาจากฟ้าได้ง่ายๆจริงๆ แต่พอโตขึ้นมาที่จะต้องหาเงิน เพื่อเลี้ยงคนอื่น ก็คงเป็นธรรมดาที่ต้องรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันไม่ได้ง่ายเหมือนตอนเด็กๆ แต่ก็นั่นแหละโยม ยิ่งทำให้เราจะต้องเข้มแข็งอดทน มุ่งมั่นฝ่าฟันให้เยอะกว่าเดิม บางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะรวยง่ายๆหรอกโยม เพราะว่าชีวิตบางทีก็ไม่ค่อยเคยให้ทานไว้ในอดีตชาติ ชาตินี้จะหยิบจะจับจะทำอะไร ต่อให้พยายามมากกว่าคนอื่น ก็อาจจะได้แค่พอมีพอกิน แต่ก็ยังดีนะ ยังดีกว่าที่จะต้องขอเขากิน บางทีมันอาจจะแค่นี้เอง ยังไงความขยันความอดทนถึงจะอยู่บนพื้นฐานของกรรมเก่าบ้าง แต่ก็เป็นธรรมดา ที่จะทำให้เราต้องอดทนมากกว่าเดิม วิบากกรรมที่ใครทำไว้ทุกคนก็ต้องรับของตัวเอง ขยันให้ตายบางทีก็ไม่ได้รวยง่ายๆเหมือนคนอื่นเขา หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องรวยก็ได้โยม มีเท่าไหร่ที่จะเรียกว่ารวย อาจจะพอมีพอกินเท่าทุกวันนี้ พออยู่ได้ แบบไม่เป็นทุกข์ ขออย่างเดียว อย่ามีหนี้จนล้นพ้นตัว ก็พออยู่กันไหวนะโยมเนาะ ตอนเด็กๆพ่อแม่เลี้ยงไม่ให้เคยลำบาก โตขึ้นมาเลี้ยงตัวเอง ลำบากที่สุดเลย แต่ก็ดีทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม ต้องอดทนในการใช้ชีวิตต่อไป ใช้การทำงานเป็นการประพฤติธรรมนั่นแหละดีแล้วโยมนะ ก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
แล้วขวดเอกไปไหนกันเนี่ยมด
อ่าโอ้โหโยม
ได้เอาเกลือค้างมา
หลังนี้ หลังนี้เหลือแต่เสาจะใครใครเจ้าของบ้านนะเจ้าของบ้านนะ นี่ของโยมของโยมเสื้อแดงคนนี้ก็เมื่อกี้พระอาจารย์ดูบ้านตรงนู้นแล้วบ้านโยมไม่เหลืออะไรเลยเสาสักต้นก็ไม่เหลือเลยเนี่ยหลังนี้ยังมีกองดินยังมีเสาอยู่นโยมวันนี้พระอาจารย์มาถึงแม่สายเมื่อวานเย็นอ่าแล้วก็วันนี้คุณครูจันแรมพร้อมด้วยโค้ชโค้ชนบเนาะโค้ชเอกนะทีมสิบสามหมูป่านั้นนะนะก็เดี๋ยววันนี้โยมเขาก็จะพาพระอาจารย์ไปดูตามจุดต่างๆ ที่มีความเสียหาย วันนี้พระอาจารย์อยากจะ ไม่รู้จะเยียวยายังไงจะเริ่มต้นยังไง
เดี๋ยวเราไปประชุมอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ครูสะสมในครอบครัวไปแล้วว่าวันนี้เราเดินทั้งวันเนี่ยจะเห็นพระอาจารย์ทั้งวันนะคะว่าเราจะเดินไปบ้านผู้เสียหายเนี่ยจำนวนกี่หลังคาเรือนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยมาคุยกับพระอาจารย์อีกรอบหนึ่งว่าจะเอา
อืม เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวญาติโยมทางบ้านเนาะตอนนี้วันนี้พระอาจารย์จะมาดูบ้านที่จะเน้นที่เป็นบ้านที่แบบพังแบบนี้จริงๆว่าเราจะช่วยโยมเขาได้สักเท่าไหร่ดี พระอาจารย์คิดแอบคิดอยู่ในใจว่าแหมถ้าพระอาจารย์ช่วยได้สักบ้านละ สักสามหมื่นบาทอะไรประมาณนี้พระอาจารย์กำลังคิดอย่างนั้นอยู่
ค่ะ
เงินสามหมื่นเนี่ยมันจะได้อะไรมาประตูหน้าต่างได้ไหม
หน้าต่าง
หม้อหุงข้าวได้ไหม
ได้ไหมพ่อนบห้องไม่ห้องข้าวทุกอย่างเรา
เนาะ อ๋อมีแล้ว
อยากไปพวกอุปกรณ์ก่อสร้างอะค่ะพระอาจารย์
เนาะเป็น
ไม่ได้เยอะ
อืม
เออ
เนาะเพราะจริงๆเงินสามหมื่นเดี๋ยวนี้มันมันไม่ค่อยได้ละมากมายหรอกเงินสามหมื่นเดี๋ยวนี้มันถือว่าน้อยมากเลยนะ
ไม้ แต่อยากจะสมทบ
แต่ก็อยากอยากจะไปสมทบเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนอื่นเข้ามาช่วยบ้างอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ตอนนี้ก็เก็บไว้ค่ะรับบ้างอะไรบ้าง
เนาะ เนาะดีไหมโยมญาติโยมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ อ่าเดี๋ยวลองหันกล้องมาทางนี้สิโยม เนี่ยดูที่ว่ามันพังหมดจริงๆนะแล้วเดี๋ยวครูจันแรมจะพาไปดูในวันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
และจะเป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆนะเป็นบ้านที่มี
ใช่ค่ะ เจ้าของบ้าน
มีเจ้าของบ้านจริงๆอ่าไม่ใช่บ้านเช่า อ่ามีบ้านเลขที่ว่างั้นเถอะนะมีบ้านเลขที่แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เป็นแบบ แบบเป็นพม่าจริงๆอะไรงั้นไม่ใช่เลย
ใช่ใช่แต่อยู่ในพื้นที่
อันนี้คือคนที่อยู่ในพื้นที่ของเราจริงๆอ่าสำหรับญาติโยมเนาะวันนี้เดี๋ยวเรา เราจะไปชม นะไปดูไปเยี่ยมบ้านต่างๆ คือแค่เนี่ยแค่พระอาจารย์มาตอนนี้พระอาจารย์พูดแล้วมันพูดจะพูดไม่ออกคือตรงที่ว่ามันนึกถึงบ้านตัวเองอะ อย่างนี้ปั๊บเนี่ยภาพภาพโยมแม่พระอาจารย์มันจะมามันมากดปรากฏอยู่ว่าแล้วถ้าพระอาจารย์ต้อง เจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วโยมแม่จะไปนอนที่ไหน ตัวพระอาจารย์เองมันนอนตรงไหนก็ได้พระอาจารย์จะนึกถึงแม่นึกถึงน้องนึกถึงย่า เออว่าคนของเราอะเขาจะนอนที่ไหน แล้วถ้าต้องไปนอนวัดติดต่อกันหลายวัน วัดมันก็ไม่เหมือนบ้านหรอก อืม คือจริงอยู่บางคนก็อาจจะบอกว่า ก็คุณมาสร้างบ้านริมน้ำทำไมอ่ะ คุณสร้างบ้านริมน้ำคุณก็ต้องยอมรับชะตานะว่ามันก็อาจจะน้ำท่วมได้คุณไปสร้างบ้านบนดอยทำไมอ่ะบนดอยก็มีอาจจะมีดินสไลด์ได้ คุณไปอยู่ตรงนั้นทำไม บางคนมันเลือกไม่ได้จริงๆนะ ใช่ ถ้าคนที่จะบอกว่าทำไมคุณต้องไปอยู่ตรงนั้น คุณลองเกิดมาเป็นคนจนบ้างแล้วก็จะรู้ว่าคนจนเขาเลือกไม่ได้หรอก เลือกไม่ได้เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับวิบากกรรมบางอย่างที่ทำไมเราจะต้อง ต้องมาอยู่ในที่ที่มันเสี่ยงต่อภัยพิบัติ
ได้แล้วได้คำว่า
นะ แต่ส่วนหนึ่งที่พระอาจารย์คิดอยู่คือ ตรงนี้ถือว่าเป็นต้นน้ำเสียหายที่สุดแล้วในท่อมในผาจมตรงนี้เสียหายที่สุด
แม่สายค่ะ
แม่สาย ในอำเภอแม่สายทั้งหมดผาจมนี่ถือว่าหนักสุดแล้ว และแรง และแรงของน้ำเนี่ยแรงของน้ำเนี่ยพระอาจารย์ว่าถ้าไม่มีบ้านเหล่านี้
น่าจะ
ใช่ไหม
มากกว่า
ถ้าไม่มีบ้านเหล่านี้ไม่มีดินเหล่านี้เหมืองแดงอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นประการแรกๆที่เขารับน้ำแทนเรา
พระอาจารย์
บ้านของเขาเนี่ยรับน้ำแทนบ้านเราก็ได้ถ้าเราคิดในทางส่วนหนึ่งอะนะ ดินบ้านดินที่มาถมถมบ้านเขามันอาจจะไม่ไปถมบ้านเราเพราะมาถมบ้านนี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมเนาะเราคิดในมุม
พระอาจารย์พูดถูกเลยค่ะ
ห้าเมตร ห้าเมตร
คิดในมุมนี้ ในวันแรกๆโยม
นึกภาพ
มิดหลังคาเลยค่ะ
วันแรกๆร้องไห้เลยเนาะ
ร้องไห้แล้วค่ะไม่เห็นสภาพบ้านที่เข้ามาได้อะ
พอหลังจากรถยิ่งล้มอ่ะเออกว่าเดิมกว่าเดิม
อ่า
น้ำท่วมยังไม่เท่าไหร่นะยังใจ
อืม
น้ำท่วมยังไม่เห็นค่ะ
สู้อยู่แต่พอน้ำลดแล้วมันเห็นทุกอย่างค่ะพระอาจารย์
ที่พระอาจารย์กลับมาแม่สายบ่อยนะญาติโยมท่านทางบ้านนะที่พระอาจารย์กลับมาแม่สายบ่อย พระอาจารย์ไม่ได้มีอะไรกับแม่สายไม่มีปมไม่มีอะไรกับแม่สายสักอย่างเดียวแต่พระอาจารย์ให้ลูกศิษย์ที่ทำงานกู้ภัยเนี่ยหลายๆจังหวัดนะเช็คจังหวัดนั้นจังหวัดโน้นจังหวัดนี้น้ำท่วมหลายจังหวัดเสียหายก็จริงแต่พอน้ำลดปุ๊บก็คือลดก็หมดเลย
อ๋อค่ะ
แต่ตรงนี้น้ำลดแล้วคือไม่หมดเรื่องเลนเรื่องโคลนเรื่องดินเรื่องทรายเรื่องความเสียหายที่ นะที่เหมือนกับสึนามิน้ำจืด
อ๋อใช่เขาเรียกสึนามินะ
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนสึนามิน้ำน้ำจืดจริงๆเนาะแค่ญาติโยมเห็นภาพในในจอทีวีโยมยังรู้สึกสะเทือนใจมากอ่ะพระอาจารย์มากี่ครั้งพระอาจารย์รู้สึกว่าพระอาจารย์แอบไปนั่งแอบไปนั่งน้ำตาไหลในห้องน้ำหลายรอบแล้วรู้สึกพูดแล้วมันก็ตื้นทุกทีว่า ถ้าเราโดนแบบนี้เราจะเป็นยังไง อ่าเนาะวันนี้นะโยมนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะไลฟ์ไลฟ์สดตรงนี้ไม่นานแต่เดี๋ยวจะจะเก็บภาพจากโทรศัพท์ของโยมคนนู้นบ้างคนนี้บ้างหลายๆกล้อง อันนี้เป็นทีมงานของหมูป่านะโยมมาตรงนี้ <laughs> แล้วโค้ชเอกไปไหนแล้วอ่ะ
โค้ชเอกแกไม่ได้เอาบูธมาครับ
อ๋อ
แกมาจากสนามซ้อมฟุตบอล
โค้ชโค้ชเอกที่พาสิบสามหมูป่ารอดอ่ะแต่ตอนนี้ไม่รอดไปคนเอาไปเสียชีวิตที่ต่างประเทศนะ
ครับ พาไปเสียชีวิตที่อเมริเอ่ออังกฤษครับ
อังกฤษเนาะ
ครับ
ในวันนี้ทีมสิบสามหมูป่าในบางส่วนนะจะดูแลพระอาจารย์จะพาไปตรงนู้นตรงนี้ อ่าก็ อ่าถือว่าเราได้คนพื้นที่จริงๆ เอาให้โยมให้โยมรู้สึกสบายใจได้นะว่าเงินที่โยมถวายพระอาจารย์มาเนี่ยจริงๆโยมก็ถวายพระอาจารย์แล้วแหละ แต่พระอาจารย์น่ะอยากจะมาลงพื้นที่แล้วก็เห็นด้วยตาตัวเองว่ามีคนเดือดร้อนแบบนี้จริงๆ เห็นไหมดูที่ร่างกายเขาผายผอมแทบไม่มีอะไรจะกินดูที่นะดูน่าสงสารไหมโยมเนี่ยดูนะ ผอมมากตั้งแต่น้ำท่วมมา
พระอาจารย์คะ
ของแค่ห้าร้อย
<laughs> เริ่มเริ่มจะบูลลี่กันแล้วเนี่ย
พระอาจารย์คะ คือจะบอกว่าในการช่วยเหลือเนี่ย ในช่วงฟื้นฟูเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะพระอาจารย์
อืม
เพราะว่าถ้าเรา
คือก็สำคัญในทุกระยะเนาะแต่สำคัญต่างกัน
ใช่ ต่างกัน
ตอนช่วงที่แรกๆก็อาจจะเป็นถุงยังชีพ
ตอนช่วงเผชิญเหตุก็
เออเผชิญ
อ่
เอ่อ
เหตุก็ข้าวเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างที่อยู่
า อืม แล้ว แล้วไม่อยากให้โยมไปพูดเลยนะว่าเวลาพอแสงไม่ส่องมาทางนี้หลายคนก็ทิ้งแม่สายไปกันหมดไม่ใช่
ใช่มีคนกลับอย่างเดียว
อย่าอย่าพูดอย่างนั้นเลยเพราะว่าในช่วงตอนที่แม่สายเจ็บหนักๆคนเหล่านั้นเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ไงและพอตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วเขาก็ต้องไปทำมาหากินเขาอ่ะเขาก็มีงานของเขาใช่ไหม เขาจะมาโอบอุ้มเราตลอดมากอดแม่สายอยู่ตลอดเนี่ยไม่ได้หรอก แต่ใครที่ยังอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะยังมีกำลังทรัพย์กำลังกายที่ยังมีมากกว่านิดนึง ใช่ไหมแต่คนที่ไปแล้วเนี่ยเราต้องนึกถึงบุญคุณตอนที่เขายังอยู่กับเราตอนที่เราลำบาก
นี่เป็นเพราะ
นะ วันนี้พระอาจารย์ไม่รู้จะช่วยอะไรยังไงได้บ้างแต่วันนี้พระอาจารย์ ญาติโยมทุกท่านนะวันนี้พระอาจารย์มาเดินเพื่อทำการบ้านกับครูจันแรม พระอาจารย์จะไม่เอาเงินมาหว่านโดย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 ที่พระอาจารย์ไม่ลงหน้างาน
คือเดี๋ยวนะคะพระอาจารย์เดี๋ยวนะคะพระอาจารย์เอามาเอามาให้ช่วยทั้งหมู่บ้านแล้วครั้งหนึ่ง
อ่าครั้งหนึ่งก็
แล้วคือทุกครัวเรือนเลยที่เดือดร้อนพระอาจารย์ก็ช่วยเหลือแล้วแต่ยังไม่ลงเคสหนักๆค่ะพระอาจารย์ช่วยบอกตรงนี้
อืม อืม อ่าวันนี้พระอาจารย์จะนะครั้งที่แล้วก็ฝากครูจันแรมไปสองแสนก็ได้มอบไปบ้านละ หนึ่งพัน บาทประมาณสองร้อยบ้านด้วยกัน แต่อันนั้นก็แค่ประมาณว่าแค่
ช่วยบรรเทา
กระดาษ เหมือนเหมือนบรรเทานิดนึง
ค่ะบรรเทา
แต่วันนี้เราจะลงลึกมาถึงตัวอาคารถึงบ้านที่อยู่อาศัย นะเงินของทุกโยญาติโยมที่ถวายพระอาจารย์มาเนี่ย นะก็จะลงมาเป็นที่อยู่อาศัยของญาติโยมเหล่านี้ที่ร่างกายผ่ายผอมขนาดนี้นะ นะก็
จริงๆลดไปเยอะแล้วนะปกติมากกว่านี้เลยค่ะ
<laughs> ลดไปเยอะ
ที่อยู่ได้เพราะว่ามันล้างน้ำหนัก
อันนี้เราจะลงลึกเรื่องของตัวอาคารแล้ว แต่ก็ช่วยไม่ได้ทั้งหมดหรอกโยมเงินสองสามหมื่น
ใช่เราสมทบ
เงินสองสามหมื่นนี่ถือว่าเป็นเงินน้อยมากจริงๆเสาเข็มจะได้สักกี่ต้นนะ
ใช่ค่ะ
ต้นเสา ฝาผนังหรือปูนหรือว่าอิฐจะได้สักกี่ก้อนกันเชียว
ถ้าท่านใดยังยังยัง
แต่เรา เราก็ไม่อยากให้โยมมาเริ่มต้นหนึ่งด้วยตัวเองนะอยากจะร่วมร่วมลำบากกับโยมไปด้วย
ใช่
จริงๆพระอาจารย์มีงานเยอะเลยนะที่พระอาจารย์ต้องไปทั่วประเทศอะแต่ว่า
ฮัลโหล
วันนี้พระอาจารย์ก็ ก็ยังเป็นห่วงอยู่ก็เลยอยากจะมาเที่ยวมาดูมา ให้เห็นตัวกันไม่ใช่แค่โทรมาหาครูจันแรมแล้วให้ครูจันแรมช่วยเป็นธุระให้ที อยากจะมาเห็นด้วยตัวเอง
วันนี้พระอาจารย์ไม่ค่อยสบาย
เอาเนาะเดี๋ยววันนี้ทั้งวันพระอาจารย์จะไปบ้านที่พังๆพังๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายภาพแล้วก็ลงในเพจเป็นระยะระยะให้โยมได้
เดี๋ยวมีโคตรนก
ได้เห็นภาพเนาะ นะไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ตลอดทั้งวัน
มาหมด
นะเดี๋ยวพระอาจารย์ขอนิดนึง
ในบ้านน้อยอยู่ขนาดนี้
เดี๋ยว
เพราะว่าข้างในอีกสามหลัง
เอาเนาะญาติโยมของพระอาจารย์มาช่วยแล้วนะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
อ่าเนาะ นะไม่ไม่ใช่ตัวพระอาจารย์อย่างเดียวนะญาติโยมของพระอาจารย์มาช่วยสมทบแล้วนะ
อันนี้เจ้าของบ้าน
ถือว่านิดหน่อยถือว่านิดหน่อย เดี๋ยวดูซิว่ามันจะได้ได้สักบ้านละสองหมื่นหรือสามหมื่นพระอาจารย์ดูจำนวนบ้านก่อน
เดี๋ยวเราจะดูค่ะดูจำนวนบ้าน
วันเนี้ยวันนี้พระอาจารย์อยากจะจ่ายเงินสักเจ็ดแสน จริง
พรุ่งนี้ค่ะพระอาจารย์
อ่าพรุ่งนี้พระอาจารย์อยากจะอยากจะช่วยสักเจ็ดแสนแต่ว่าพระอาจารย์ต้องดูจำนวนบ้านแล้วก็หารเฉลี่ยออกมา
ค่ะไม่เอา
ว่าเราจะช่วยได้สักเท่าไหร่เนาะ อ่าคงคงช่วยบรรเทา นี่จะให้คนนบพยุงพระอาจารย์หรือพระอาจารย์ต้องพยุงเขาอ่ะ
ใช่ครับ
ใครเป็นผู้ประสบภัยกันแน่เดี๋ยวเดี๋ยว อาโยมวันนี้ก็เดี๋ยว นี่เมื่อกี้พระอาจารย์โดนตะปูตำไปแล้ว รองเท้าบูทพระอาจารย์มีรูไปแล้วเดี๋ยว พระอาจารย์โอ้ อ่าผู้ใหญ่นำหน่อยผู้ใหญ่ อันนี้ของของโยมไหมหรือของใคร อ๋อต้องมาทำเองเนาะ
ทำคนเดียวครับ
โอ้เนี่ยโยมลองดูสิเนี่ยน้ำท่วมจนบ้านไม่เหลือเลย พังหมด อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะลอง ไปดูตรงอื่นก่อน เดี๋ยววันนี้พระอาจารย์จะเดินดูบ้านก่อนเดินดูทุกจุด ว่าเราจะพอบรรเทาอะไรให้เขาได้บ้างเดี๋ยวขอดูมุมไกลๆมุมนี้หน่อย เนี่ยโยมพังหมดจริงๆนะ แนวฝั่งโน้นนั่นฝั่งโน้นตรงโน้นจะเป็นพม่าแล้ว แนวฝั่งพม่าตรงนี้ฝั่งไทย พระอาจารย์จะดูบ้านที่เป็นบ้านเลขที่เท่านั้นไม่ใช่บ้านเช่าแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ต่างด้าว นะเขาคือคนไทยอาจจะเป็นชนเผ่าอาจจะเป็น กะเหรี่ยงหรือมูเซอร์อะไรก็ตามทีแต่เขาก็มีบัตร นะจะพยายามดูดูตรงนี้ ญาติโยมนะก็ให้กำลังใจพี่น้องเรากันทุกคน พระอาจารย์จะพยายามไปบอกทุกคนว่าเป็นเงินของญาติโยม เป็นเงินของญาติโยมไม่ใช่เงินของพระอาจารย์ เป็นเงินของญาติโยมที่โยมทำบุญ ผ่านพระอาจารย์มา อ่าเดี๋ยวเราจะได้คนชุดนี้ญาติโยมชุดนี้นำพระอาจารย์ไป ครูจันแรมเดี๋ยว เดินตรงนี้เดินสะดวกกว่า อ่าตรงนี้เดินสะดวกกว่า อ่าเดี๋ยวเดินมา อันนู้นน่ะเราก็ยังมีทีมอ่า มีญาติโยมจากหลายๆทีมจากหลายๆจังหวัดก็ยังช่วยกันอยู่ตามปกติอยู่ โอ้ความเสียหายไม่จบง่ายๆนะโยมไม่จบง่ายๆ วันนี้ไม่ใช่เฉพาะที่แม่สายอย่างเดียวไม่ใช่ที่ผาจมอย่างเดียว จะพยายามให้โยมเขาพาดูให้คลุมพื้นที่ให้ได้ ไปทุกจุดให้ได้ อืม ขอบใจมาก อาโมทนาสาธุ <laughs> เรายังช่วยงานกันอยู่ปกติเลยเนาะ
ครับผม
ไม่ทิ้งแม่สายเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นทีมของ
อ๋อไอมาจากเทศบาลเวียงบางคำครับผม
อ๋อเวียงพางคำ
ครับผม
เนี่ยนะสลับสลับกันช่วยกันแบบนี้แหละ
ครับผม
ใครหมดแรงก็กลับไปนอนพักก่อนแล้วก็เอาชุดใหม่มา
ครับผม
พอเรามีแรงก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนิยมมากี่รอบแล้วเนี่ย
ตั้งแต่
แรกๆเลย
แรกๆเลยครับผมอยู่ผมเป็นพนักงานเทศบาลครับผม
อ๋อ
ช่วยกันนะครับ
มาตรการครับมาอีกแล้วอาจารย์
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ผมก็
กับทีมงาน
หลายรอบแล้วเนี่ยพระอาจารย์เนี่ย
พยานฟรี
พยานสี่
อืมครับผม
กลับไปที่เจอพระอาจารย์วันนั้นอ่ะแล้วกลับมาอีก
อืม
กลับมาอีกเนาะ
กลับไปได้สี่วันแล้ว อยู่ที่เป็นเดือน
ถ้าใคร ถ้าใครไม่มาเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันยังมีเรื่องที่ให้ช่วยอีกเยอะนะ
ครับ ใช่ครับอาจารย์
เนาะ
ผมไปอยู่ที่มาอยู่ที่เดือนกว่าแล้วยายซี
ยังไม่จบ
นี่เห็นไหมญาติโยมทางบ้านลองดูแต่ละคนแต่ละคนนะทำงานจนร่างกายผ่ายผอมไปหมดเลยนะผอม
ครับ
ผอมไปหมดเลยเห็นไหมผอมเลย
<laughs> สู้สู้ครับ
สู้สู้
อ๋อ
คนไทยไม่คนไทยแล้วไม่ทิ้งกันฟื้นฟูชุมชนและโรงเรียน
อันนี้นะ คนไทยไม่ทิ้งกันรวมพลังฟื้นฟูชุมชนล้างวัดและโรงเรียนด้วยใจเกินร้อย โอ้โห
ตอนนี้เกินพันแล้วอาจารย์ไม่เกินร้อยเกินพันแล้วครับ
เออ โมทนาสาธุ อ่ะเดี๋ยวจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์ไปเดินดูตามบ้านก่อนวันนี้จะเดินลงพื้นที่ทั้งวันนะโมทนาสาธุ